สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานแอปเป๋าตังนะครับ ใช้งานในมุมของ ลงทะเบียนเราชนะผ่านแล้วเนาะมันจะมีหลายอย่างเนาะมีคนละครึ่งมีโน่นนี่นั่นเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับ ขั้นแรกก็คือต้องโหลดแอปมาก่อนเนาะอันนี้ก็คือโหลดมาแล้วนะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์แล้วนะแล้วคราวนี้เราจะมาทำการยืนยันตัวตนนะครับผ่านตัวแอปนะอันนี้เราทำให้คุณพ่อนะครับซึ่ง ก็ ไม่น่าจะมีสมาร์ทโฟนใช่ไหม <laughs> แต่ว่าเรามี2เครื่องนะครับ ก็เลย ทำแทนได้เนาะเป็นลูกเนาะ ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมแล้วก็เลือกG Wallet นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าใช้งาน G Wallet เสร็จแล้วก็ตกลงนะครับ ยินยอม อันนี้ก็คือในกรณีที่เรามีแอปกรุงไทย Next นะครับก็คือ แอปกรุงไทย Next เนี่ยมันเป็นแอป Mobile Banking เป็นแอปธนาคารของธนาคารกรุงไทยใช่ไหมซึ่งก่อนที่จะเข้าใช้งานได้เนี่ยมันก็ต้องยืนยันตัวตนแบบเดียวกันนี้นะครับแล้วคราวนี้ ไอตัวแอปเป๋าตังเนี่ยมันเป็น ข้อย่อยอ่ะมันเป็นส่วนย่อยๆของตัว แอปกรุงไทยของธนาคารกรุงไทยอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็ใช้ข้อมูลอ้างอิงร่วมกันได้เนาะแต่ว่า ไอ คือเน็ตก็มีแอปกรุงไทย Next นะแต่ว่ามันอยู่ในมือถือที่ใช้ถ่ายอยู่เนี่ยนะครับ แล้วคราวนี้แอปธนาคารน่ะ ลงไว้ที่เครื่องไหนมันก็คือต้องผูกกับเครื่องนั้นตลอดใช่ไหมคือมันก็ย้ายได้แต่ว่ามันใช้ได้ทีละเครื่องอ่ะมันไม่เหมือน Facebook ไม่เหมือนมันคล้ายๆ Line อะครับ <laughs> ช่างมันเถอะโอเคดังนั้นเนี่ยในกรณีของพ่อนะครับเราก็จะยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะครับซึ่งแน่นอนเราต้องเตรียมบัตรประชาชนมาด้วยนะฮะก็จะไม่ให้ดูนะ <laughs> เดี๋ยวเพราะว่ามีข้อมูลนะ แล้วก็เราก็ ถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับโดยการวางบัตรประชาชนเนี่ยเขาจะมีคำแนะนำอยู่เนาะกรุณาวางบัตรให้อยู่ในกรอบที่กำหนดให้เห็นตัวอักษรและข้อมูลบนหน้าบัตรชัดเจนนะครับเดี๋ยวนี้จะไม่ให้ดูเนาะเพราะว่าขี้เกียจไปเซ็นเซอร์ ข้อมูลในบัตรนะครับวันเกิดเลขที่บัตรประชาชนนั่นนี่นั่น ต่างๆนะ ให้ดูแบบเบลอๆ มันจะมีวงกลมนะครับสำหรับให้ตราครุฑอยู่ในนั้นนะแล้วก็สี่เหลี่ยมให้รูปภาพของเราอยู่ อันนี้บอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> จริงๆแล้วเนี่ย สแกนจากรูปภาพก็ได้นะครับถ้ารูปภาพชัดๆหน่อยสามารถสแกนจากรูปภาพได้เนาะ ลองมาแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องวิ่งไปหาพ่ออยู่ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีการแบบเขาเรียก scamming เนาะก็คือตรวจสอบว่าเป็นบุคคลจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเป็นเจ้าของจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนมาแอบอ้างโดยใช้รูปเจ้าของจริงแต่ว่าคือมันก็คือรูปไงรูปก็คือหาจากไหนก็ได้ใช่ไหมโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าระบบมันก็ ฉลาดอยู่มั้งก็คือมันต้องตรวจอะว่า เป็นหน้าคนจริงๆอะไรเงี้ยครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนยังไม่เชื่อนะ ว่ามันเป็น หน้าคนจริงๆอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าเขาหลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จนะสมมติว่ามันลงทะเบียนสำเร็จนะครับก็ยังไม่ได้ หมายความว่ามันสำเร็จเสร็จสิ้นกระบวนความซะทีเดียวนะเหมือนเขาจะ ให้คนมาตรวจอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันเป็นรูปคนมันเป็นหน้าคนจริงๆหรือเปล่าแล้วมันตรงกับหน้าที่ปรากฏอยู่ในตรงหรือว่าใกล้เคียงนะครับ มากที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้กับหน้าที่ปรากฏอยู่ในบัตรประชาชนหรือเปล่ากับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าประมาณนั้นนะฮะ เสร็จแล้วมันก็จะส่ง OTP มาเมื่อสักครู่ก็คือใส่มันจะฟิลมันจะเติมเลขที่บัตรประชาชนให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็สิ่งที่เราต้องเติมเพิ่มเติมก็คือชื่อและนามสกุลนะครับลืมอธิบาย <laughs> ออกนอกทะเลไปหลายอย่างนะ <laughs> แล้วคราวนี้มันก็จะมาหน้านี้ก็คือเป็น OTP อีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะมี OTP ส่งมานะ เราก็จำเอาก็ได้นะไม่ต้องสลับแอป 960767 767สำหรับท่านที่ไม่ได้นะครับเราเองก็ไม่ได้นะ <laughs> ปีที่แล้วรายได้เราก็ลดลงนะแล้วเขาเอาภาษีของปีก่อนหน้านั้นนะครับภาษีปี62มาคิดอ่ะตอนนั้นก็คือเฟื่องฟูอยู่ไงแต่ปีที่แล้วฉันก็หนักอยู่นะทำไมฉันไม่ได้วะก็คือต้องไปธนาคารกรุงไทยนะครับอ่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือให้สแกนหน้าแล้วนะครับโอเคพ่อเอาหน้ากากออก ก็เขาก็จะบอกเนาะว่า สแกนหน้าตัวเองสำหรับใช้ในการยืนยันตัวตนเพื่อให้มั่นใจว่าบัญชีของคุณจะปลอดภัยนะครับสแกนหน้าในที่ที่มีแสงพอนะไม่สว่างจ้าจนเกินไปนะแสงพอก็คือไม่ย้อนแสงนะครับ แล้วก็วางใบหน้ากรอบ บนกรอบที่กำหนดให้ไม่ปิดคิ้วตาจมูกคาง และปากนะครับอ่ะ เดี๋ยวนะ สลับมือแป๊บ <coughs> อันนี้ก็คือจะย้อนแสงนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวลองดู ถ้าได้ก็ได้ มันจะให้ใกล้มากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมพ่อหันหน้ามาทางนี้ แสงมันอยู่ทางนี้
กลัวจะไม่ใช่ตัวตน
อย่าเว้าติล่ะ ปากขมุบขมิบคิดว่ามันสิจับทันบ่หรือจั่งใด เนี่ย ไอตัวในข้อความแดงๆอ่ะมันจะบอกอยู่นะครับ กรุณาขยับหน้าให้อยู่ในหน้าจอนั่นนี่อะไรเงี้ยนะ ประมวลหน้าไม่ได้อ่ะ เอาเข้าไป เห็นบอกว่ายากกันนะ ขั้นตอนนี้นะ แต่ว่าเราทำให้พี่ชายก็แป๊บเดียวนะครับ พอไหมพี่ <coughs> นี่หันหลังเขาเนี่ย ยากจริงว่ะ คือมันแบบแทนที่จะอย่างนี้ก็ได้เนาะ เหมือนระบบ Face ID ของ iPhone อะ แต่นี้ก็แบบไม่ได้จ้ะ กรุณาขยับหน้าให้อยู่ในกรอบ อ่ะ ไปแดดเลยพ่อมา อันนี้เราจะสดๆแบบไม่ตัดต่อกันเลยนะ จะให้ดูว่ามันยากแค่ไหนใช้เวลาประมาณไหนยังไง ถ้ามันขึ้นสีฟ้าๆคือมีความหวัง อ่ะ อันนี้มานี่
มันขึ้นค่อยๆอยู่
<laughs> ได้แล้วเว้ย สำเร็จบ่เนี่ย ยัง คือถ้าใช้ขาตั้งกล้องน่าจะดีนะ อือหือต้องแบบนิ่งมากแบบโคตรนิ่งอ่ะเดี๋ยวนะพ่อแป๊บนึง แบบ ให้คนนั่ง แล้วก็มือถือเนี่ยหาที่วางเอาไว้อย่างนี้นะฮะ พอเขาไปนั่งเก้าอี้ โอ้ย
อืม ใจเย็นๆ
เอาหน้ายื่นเข้าไปใกล้ๆในวงกลมเนี่ย ยื่นเข้าไปอีก เนี่ย ยื่นออกมาจังหน่อย ยื่นหาให้มันขึ้นฟ้าๆแล้วก็นิ่งไว้ นิ่ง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  นิ่งไว้เด้อ อันนี้คือได้ไหมบ่ได้อีก แต่ฟ้าๆแล้วนิ่งเด้อ เอาไหม เกร็งไปหมดแล้วครับตอนนี้ครับ Yes สำเร็จแล้ว เย่ทุกคน อ่ะ อันนี้ก็คือสำเร็จเนาะสำเร็จเนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะสำเร็จในระบบนะครับในมุมของระบบนะ แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่าอย่างที่เดา <laughs> ว่ามันน่าจะต้องมีให้เจ้าหน้าที่มาสุ่มตรวจนะครับ อาจจะไม่ได้ตรวจทุกคนนะเนาะสุ่มตรวจว่า เป็นหน้าจริงไหมตรงกับข้อมูลในบัตรประชาชนไหมอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคอันนี้สแกนใบหน้าสำเร็จกรุณา รอผลการตรวจสอบผ่านการแจ้งเตือนนะซึ่งมันก็จะแจ้งเตือนมาในแอปนี้แหละนะครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณนายแบบด้วยครับคุณพ่อ <laughs> เพิ่งไปเสียสมาคมมาอ่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์แค่ subscribe ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ